สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลแอดก็นึ่งข้าวยังไม่สุกนะคะเนาะนะ แอดก็จะมาเตรียมเมนูเช้านะคะ เราจะให้ดูว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร นี่ก้อยมะหอย หอยที่เราแช่ฟิตเอาไว้เนาะหอยที่หามาได้เราก็แช่ฟิตเวลายามเราจะกินแบบนี้เราก็เอาออกมาทำนะคะ แล้วก็จะทอดปลา ปลาหมักเอาไว้ เมนูศูนย์บาทคือเก้าพี่น้อง ก้อยหอยกับ สิทอดปลา หมักเอาไว้แล้วก็เวลาเราจะกินเราก็ เอามาทอดเนาะ เราไม่ต้องทอดหมดก็ได้นะคะเนาะเราทอดพอกิน ทอดกินกับส้มตำทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอันนี้ปลาสดแอดก็เอามาหมักไว้เนาะปลาที่พี่แอดเอามาให้ค่ะเนาะ ก็หาเมนูศูนย์บาทพี่น้องเลย หาเมนูง่ายๆเมนูศูนย์บาท แต่สีเอามาคอยมาลวกก่อน มันสุกแล้วแหละแต่ว่า ก็ออกจากช่องฟิตเนาะเราก็ต้องลวกก่อน ลวกใหม่ เมนูศูนย์บาท โอ้ยมีแต่แม่เต็มไปหมด มาล้างใหม่ก่อน ข้าวยังไม่สุก จะลวกบวบ เอาไว้กินกับ กินกับก้อยหอย หมกเป็ด จัดเมนูเช้านี้เนาะเมนูง่ายๆ นี่แอดก็ จะเอาไปฝาก บวบของแอด มีเยอะค่ะ มีเต็มไปหมดในสวนของแอด รอบสระข้างบ้าน เยอะแยะไปหมดนะก็ต้มหอยอยู่ ลวก ก็นึ่งข้าว ยังไม่สุก ค่ะเนาะ นี่แอดก็เอาไว้ลวกนะ บวบของแอดนะ แอดเอาไว้ลวก มีเยอะ ไว้ผัดเอาไว้ลวกกิน เมนูศูนย์บาทเอาไว้แกงใส่หน่อไม้ กินทั้งปีก็ไม่หมด ซื้อก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ลูกหนึ่งสิบบาทนะ ที่ตลาด ไม่ก็นี่แบบนี้นี่ นี่ นี่ นี่สองอันนี่ นี่เขาชั่งกิโลนะ ประมาณสักสิบห้าบาทนี่สองอันนี่ ถ้าอยู่กรุงเทพนะไม่ได้เลย ยิ่งลูกแบบนี้นะ ยิ่งแพง นี่ นี่นี่ลูกน้อยๆนี่ เท่านี้นี่ยี่สิบบาท ลองไปซื้อดู อยู่บ้านเราไม่ได้ซื้อ อยากกินก็ ปลูกเอาเนาะ หอยแอดก็เดี๋ยวจะตักออกจากกระทะนะคะ นี่ลวกเดี๋ยวเราก็มาหั่น ลวกให้มันสุกเนาะแล้วก็จะทอดปลาต่อ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ